สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็มาพบพ้อผมนะครับบ่าวรุทธ สีเกดนะครับหลายๆคนตั้งข้อสงสัยเอ๊ะบ่าวรุทธ สีเกดไปไสคือบ่เห็นออกคลิปนะครับคือบ่เห็นอัปเดตคลิปต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวหรือว่าเกษตรปศุสัตว์นะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมนะครับร้านนะครับรุทฟู้ดมาร์เก็ตนะครับเป็นร้านของผมเองนะครับพี่น้องครับกสิมีนี่นะครับพี่น้องขายเนื้อนะครับแล้วก็ เป็นเนื้อเป็นหมูเป็นไก่นะครับพี่น้องแล้วก็มีร้านของชำนะครับ เป็นหยังจะมาเห็ดนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราสิไปชม ของในร้านกันนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับอันนี้ก็เข้ามาร้านผมแล้วนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ร้านนะครับก็จะมี เครื่องคิดเงินนะครับพี่น้องครับนี่ละ ร้านนะครับพี่น้องครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก อาหารนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับพี่น้องครับ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อครับพี่น้องอันนี้ของชำนะครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น ปลากระป๋องนะครับน้ำมัน น้ำซีแพ็คลอยครับพี่น้องขาดไม่ได้นะครับหลายๆคนต่างก็สงสัยเอ๊ะเป็นอย่างบอลลูจังมาเห็ดมาเปิดร้านนะครับพี่น้องครับเพราะว่า เฮ็ดคลิปอยู่ดีๆนะครับเป็นอย่างจะมาเปิดร้านนะพี่น้องส่วนหนึ่งนะครับก็คืองัวมันราคาบ่ดีครับพี่น้องเขาก็ต้องหาอาชีพนะครับที่ สามารถที่มีรายได้ทุกมื้อนะครับพี่น้องผมกับคำนวณเบิ่งแล้วนะครับก็คือร้านของชำเนี่ยมันสิเหมาะกับผมมากที่สุดนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮาได้อยู่บ้านนะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงงัวได้นำนะครับพี่น้องครับ นี่ละ นี่ละพี่น้องเหตุผลเล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่าตัดสินใจนะครับมาเฮ็ดร้านนะครับพี่น้องครับถามหลายคนสิว่าเอ๊ะรายได้ดีบ่นะครับพี่น้องเอามาฟังนี่ นะครับ ฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นเนื้อ หมูนะครับก็จะเป็นหมูก้อนนะครับหมูเนื้อแดงนะครับหมูบดนะครับขายดีครับพี่น้องครับ แล้วก็เป็นหมูหมักนะครับส่วนหนึ่งที่ขายได้นะครับพี่น้องครับหมูหมัก อันตรงนี้นะครับหมูหมักนี่เล็กน้อยมักหมักนะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหนึ่งนะครับที่รายได้นะครับที่มากก็จะเป็นกลุ่มอาหารสดนะครับพี่น้องครับอาหารสดนี่สิขายดีครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องก็จะมี ไก่นะครับ ปีกไก่นะครับ น่องติดสะโพกนะครับ ปกติมันจะมีไก่ตัวนะครับมีปีกบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเศษเนื้อโคขุนนะครับพี่น้องครับนี่เศษเนื้อโคขุนนะครับกิโลละ100นะครับโคขุนพรีเมียมเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ กิโลละ100 บาทนะครับแล้วก็ มาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกอาหารสดไม่ใช่อาหารแช่แข็งนะครับก็จะเป็นพวก ปลาหมึกนะครับพี่น้อง เป็นปลาหมึกเป็นชุดเป็นชาบูนะครับพี่น้องครับอาหารแช่แข็งนี่ครับ นี่พี่น้องอาหารแช่แข็ง ครบวงจรนะครับพี่น้อง ก็จะมีไส้หมูนะครับเบนทาโกรนะครับพี่น้อง ไส้หมู เป็นอาหารแช่แข็งนะครับ ขายง่ายบ่เสียไวนะครับจำเป็นก็ต้องมีนะครับพี่น้องเพราะว่าบ้านเราเป็นก็มากินแล้วก็จะเป็นนี่ครับพี่น้อง ตู้นี้เลยนะครับ ก็จะมีลูกชิ้นครับ พวกลูกชิ้นพวกฮอทดอกนะครับ เบคอนนะครับพี่น้องครับ นี่ เต้าหู้นะครับ แล้วก็ วุ้นเส้นสดครับ ชุดน้ำจิ้มต่างๆครับพี่น้องครับชุดน้ำจิ้มต่างๆเด้อ มีนะครับตัวนี้ปลาทูยักษ์นะครับพี่น้อง ยักษ์ยักษ์เลยเดี๋ยวให้มึงปลาทูยักษ์นะครับนี่ ปลาทูยักษ์ ขายดีบ่ขายดีครับพี่น้อง ขายดีจนบ่มีเวลาเฮ็ดหยังเลย ที่หายไปนี่แหละพี่น้อง หลายคนก็รายได้มันก็พออยู่ได้ครับพี่น้องมันก็พออยู่ได้เนาะบวกกับ การเลี้ยงงัวของเฮานะครับมันก็จะบ่ได้สะดุดนะครับพี่น้องครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นนี่ละ นี่เป็นพวก ไส้กรอกพวกลูกชิ้นนะครับพี่น้องครับไส้กรอกลูกชิ้นเบคอนปลาทูนะครับเห็นขาวๆนี่ก็พวกจะเป็นพวก ซุปก้อนต่างๆนะครับซุปก้อน ในการอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ผมภูมิใจเสนอนะครับพี่น้องครับ มาแล้วนะครับภูมิใจเสนอเด้อ นะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะเป็น ชุดผักนะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับพี่น้องครับ ส่วนไรกะ หาน้ำพี่น้องเลยครับพี่น้องนี่ แพ็คละ20 บาทนะครับแล้วก็เป็นชุดต้มจืดนะครับพี่น้องครับ ชุดต้มจืด นะครับ อ้าวมาฟังเนี่ยนะครับ จะเป็นชุดผัดผักนะครับพี่น้องครับ ไก่ กะหล่ำ ขายดีครับพี่น้อง ผักกะพยายามจะเอาผักที่เขาบอกกินนะครับ นี่นะครับชุดผักพวกนี้นะครับ ผักพวกนี้เป็นยังจังแพ็คนะครับพี่น้องหลายๆคนก็สิเอ๊ะบอลลูนคือแพ็คไว้นะครับแพ็คไว้ก็คือมันบ่เหี่ยวนะครับพี่น้องมันบ่เหี่ยวแล้วก็ มันก็จะ ใส่ได้งานได้โดนนะครับพี่น้องนี่อ้าว นี่ละทายลงไปนะครับ เห็ดก็ต้องมีได้พี่น้อง เห็ดก็ต้องมีนะครับ นี่ ชุดหน้าพี่น้อง นี่ละที่พอเห็นผมนะครับ ลงโซเชียลต่างๆนะพี่น้องยากนะ ขายของนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันขายค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าหลังจากนี้นะครับก็คงจะได้เฮ็ดคลิปเรื่อยๆนะครับพี่น้องก็เฮ็ดคลิปแล้วก็ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องคือเก่านะครับไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องคือเก่านะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับก็ในหลักอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่ อ้าวมาฝั่งนี้อยากเบิ่งร้านคักๆนะ ขนมปังก่อน อยู่ร้านผมมีนะครับพี่น้องครับ จริงๆนะครับ ขนมปังต่างๆนะครับเบเกอรี่นะครับพี่น้องครับก็มีคือกันนะครับ แล้วก็จะเป็น ตู้แช่เครื่องดื่มนะครับที่ขาดบ่ได้ นะครับพี่น้อง หลายๆคนก็คิดฮอดเนาะ ว่าเอ้ยบ่าวรุจเป็นหยังบอนะครับสุขภาพเป็นจังไดบอนะครับสุขภาพ ก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับพี่น้องแต่ว่าก็จะวุ่นๆแน่นะครับในการมาเฮ็ดร้านใหม่นะครับแล้วก็อยากเฮ็ดให้แบบ มันลงโตก่อนนะครับจังสิไปใส่มาใส่ได้เนาะอันนี้ก็ ผู้ใดคิดฮอดนะครับผู้ใดคิดฮอดก็สามารถ inbox เข้ามาถามนะครับตามเพจในเพจบ่าวรุจ สีเกดนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับแต่ว่ามื้ออื่นนะครับมื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับผมคงจะได้อัปเดตนะครับอัปเดตคลิปต่างๆให้พี่ให้น้องลงนะครับนี่แหละนะครับพี่น้องเพราะว่าคันอาชีพการเลี้ยงวัวอย่างเดียวเนี่ยมันดีบอมันก็ดีนะครับพี่น้องครับแต่ว่าอาชีพทุกอาชีพนะครับมันก็จะมี จุดขึ้นจุดลงเนาะอย่างที่เฮาฮู้จักนี่แหละพี่น้องว่าเอ๊ะราคางัวช่วงนี้มันก็บ่ได้ดีแห้งนะครับมันก็บ่ได้ดีนะครับหลายๆคนก็ เป็นกังวลนะครับราคาตกต่ำนะครับบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังนะครับส่วนหนึ่งของผมเองเนี่ย หลายๆคนถามเอ๊ะเงินทุนมาจากไสนะครับเงินทุนผมขายงัวนะครับพี่น้อง ผมขายงัวออกนะครับเพื่อที่จะเอามาเงินเข้ามา เฮ็ดร้านตรงนี้นะครับแต่ว่าก็บ่ได้ขายทั้งเบิดนะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับเหลือพอได้เลี้ยงนะครับเหลือพอได้ ให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูกต่อไปนะครับแล้วก็ลดภาระนะครับการใช้เงินเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวนะครับเพราะว่า มันต้องไปเฮ็ดงานเนาะคนเรา ต้องไปเฮ็ดงานแน่นะครับการเลี้ยงงัวเฮากับพื้นที่หน่อยๆแน่นะครับถ้าเลี้ยงหลายเกินไปเลี้ยงบ่ถึงมันก็จะจ่อยนะครับผมก็เลยตัดสินใจขาย นะครับพี่น้องครับอ่ะคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับมื้ออื่นนะครับก็หวังว่าต่อไปก็สิได้อัปเดตแล้วก็พาพี่พาน้องนะครับไปเยี่ยมพี่น้องนะครับผู้ประเทศเกษตรคือเก่านะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ